เวลามีคนไข้ใหม่ๆมาหาหมอเนี่ยหมอมักจะถามว่าปกติฉีดที่ไหนทำอะไรที่ไหน ถ้าเราเจอหมอที่มันถูกจริตเราแล้วอ่ะเขาสามารถฉีดคนไข้หลายคนนะฉีดโบท็อกมาเนี่ยหมอเห็นผลงานแล้วเนี่ยเฮ้ยฉีดดีอยู่แล้ว กลับไปฉีดที่เดิมได้เลย เพราะยิ่งฉีดด้วยกันบ่อยๆ ก็จะยิ่งแบบเข้าใจกันมากขึ้น คนไข้ประจำของหมอก็ลักษณะเนี่ย การที่เขามาเจอหมอแล้วเขารู้สึกโอเค หมอไม่ได้พูดหมอเก่งหรือดีนะ เราโอเคกันทั้งคู่ แล้วการเข้าคลินิก mindset ของหมอคือเข้าเป็นระยะ หมอเก่งๆ มีทั่วประเทศ แต่หมอคนที่จะเข้าใจโครงหน้าเราจริงๆอ่ะ ที่เขาจะดูกับเราในระยะยาวๆอ่ะ เราหาไม่ได้ง่ายๆ ถ้าเราเจอเขาแล้วอ่ะ ก็ฉีดกับเขาต่อไป เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหมอนะคะ ส่วนตัวหมอก็เหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ก็คงจะต้องฝากใบหน้านี้ไว้กับหมอบีนะคะ <laughs> ก่อนหน้านี้จะเป็นหมอจ๋านะคะ หมอจ๋า BYS Clinic ที่มีเครื่อง Ultraformer อยู่ที่พระราม 9 นะคะ ตอนแรกหมอไม่เคยเอ่ยชื่อเลยนะว่าหน้าหมอเนี่ยได้รับการฉีดจากใคร ที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่หมอจะเปิดคลินิก หมอทำหน้ากับหมอจ๋า BYS Clinic มาตลอดตั้งแต่อายุ 30 ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างเปิดคลินิกแล้วนะคะ หน้าหมอเนี่ยก็จะให้หมอบีฉีดให้นะคะ ล่าสุดก็คือหมอบีฉีดฟิลเลอร์ให้หมอไป6 หรือ 8จะไม่ได้แล้ว <laughs> เยอะมาก แล้วก็โบท็อกก็จะเป็นบีฉีดให้นะ ส่วนตัวหมอหมอจะมีปัญหาคิ้วด้านนี้มีปัญหาทุกครั้งที่ฉีด จะกระดกมากกระดกน้อยก็แล้วแต่ เพราะว่ากล้ามเนื้อ หน้าผากของหมอตรงนี้มีปัญหานะคะ มันจะแบบไม่เหมือนคนอื่น มันจะเหมือนมี มันเหมือนน่าจะฟอด มันจะน่าจะบางอยู่ตรงนี้ เวลาฉีดไปบางทีต้องซ้ำตลอดตรงนี้นะคะ